สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสานสวีเดนนะคะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาตีสี่กว่านะคะนุชกำลัง จะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะเพื่อที่ จะไปทำงานนะคะ หลังจากคลิปเก็บเห็ดของวัน วันเสาร์นะคะนุชอัปโหลดวิดีโออะ จะลงตั้งแต่วันเสาร์แต่ว่า มีปัญหาคือ export วิดีโอได้ช้ามากและเมื่อวานวันอาทิตย์น่ะนุชอัปโหลด ตั้งแต่เช้าอะวิดีโอมาเสร็จตอนค่ำ นะคะก็เลยทุกคนได้ดูวันจันทร์ ตอนเช้าเนาะ โอ้ยทำไมนุชเหนื่อย <laughs> รีบค่ะกำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ นุชก็จะมาทำวิดีโอทักทายทุกคนนะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลย ที่ หลายๆคน ยังรอดูวิดีโอของนุชอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแถวบ้าน นุชนะคะนี่บ้านหลังเนี่ยสวยมาก ขอบอก เนี่ย <laughs> โอเคค่ะทุกคน นุชอะ มี plan จะกลับไทยนะคะ แต่นุชอะไม่ได้บอกทางบ้านว่านุชจะกลับเดือนไหนนะ เพราะว่านุชอะอยากจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ แล้วก็จะพาแม่กับครอบครัวนะคะไปเที่ยวพัทยา นะคะไป พักผ่อนนะคะพาแม่ไปเที่ยวไปกินอาหารซีฟู้ดจัดเต็มกินแบบให้เต็มที่เลยเพราะนุชโหยหามานานแล้ว คือเราทำงานมาทั้งปีเรา ไม่ได้หยุดเลยนะคะก็อยากจะไปพักผ่อนแล้วก็เก็บแรงเพื่อที่ เวลาเรากลับมาที่สวีเดนน่ะเราจะได้มีแรงมีกำลังใจทำงานสู้งานต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเราทำงานอย่างเดียวเลยแบบที่ แบบไม่ให้ร่างกายเราได้พักผ่อน ไม่ให้อะไรกับตัวเองเลยมัน มันจะ เหี่ยว เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะห่อเหี่ยวเกินไปอะชีวิตนะคะให้อะไรกับตัวเองบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะแล้วก็มีโอกาสก็นี่แหละนุชอยากพาครอบครัวไปเที่ยวเนาะ ถ้าใครนะคะ <laughs> ถ้าใครนะคะอยู่แถวพัทยา หรือว่าอยู่ใกล้ๆพัทยาอยากเจอกันมาเจอกันได้เด้อ ถ้าวันที่นุชไปถึงเมืองไทยอ่ะ เดี๋ยวนุชจะลงวิดีโอคลิปอีกทีว่านุชอ่ะ อยู่เมืองไทยตอนไหนอะไรยังไงตอนนี้นุชยังบอกไม่ได้เพราะว่า นุชกำลังจะเซอร์ไพรส์แม่นะคะนุชไม่อยากให้แม่รู้ว่า นุชกลับเมืองไทยวันไหน นุชอยากจะแบบอยู่ๆไปแบบจ๊ะเอ๋เลยอะไรอย่างเงี้ย พอนุชเคยทำนะคะนุชแบบเอ่ออยู่ๆไปยืนอยู่หน้าบ้านเลยไม่มีใครรู้นะว่านุชอ่ะกลับบ้านเพราะว่านุชคิดว่าการที่เราบอกเขาว่าเราจะกลับวันไหนอ่ะคือคนที่บ้านเขาจะตั้งตารอค่ะบางทีก็นอนกันไม่หลับเด้อ เขาจะตั้งตารอเขาจะนับวันว่าเองจะมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ย นุชไม่อยากให้แม่ต้องมาตั้งตารอต้องมา ต้องมารอมานับวันรออะไรอย่างงี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ อุ้ย โอ้ย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นุชกำลังยืนรอรถบัสนะคะ อ่าตอนนี้ก็ตีสี่กว่าเกือบจะตีห้าแล้วค่ะ รถบัสมันมาตอนตีห้า นะคะ เอ้ย รถบัสมันมาตอนตีสี่ห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วนุชก็ อ่าใช้เวลาเดินทางไปถึงที่ทำงานนะคะ ประมาณ อ่าตีหนึ่งเอ้ยหนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะคะ เกือบหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอ่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์อ่ะ นุชจะทำงานนะคะ แล้วทีเนี้ยพอหลังจากเลิกงานอ่ะบ่ายสามอ่ะนุชก็จะเข้ายิมเลยนะคะ ไปถึงยิมประมาณสี่โมงเย็นนะคะ นุชก็เข้ายิมประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งนะคะ อ่าสี่ถึงห้าวันนะคะ ต่ออาทิตย์ และท่านเนี่ยปีเนี้ยนุชก็เลยไม่มีเวลาเหลือมาทำอะไรเลยหลังจากหลังจากยิมนะคะ นุชก็เลยไม่ได้ปลูกผักไม่ได้ คือว่าเพราะว่านุชอะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไร อ่าต้องรีบตื่นเช้านะคะ เพราะว่านุชต้องตื่นตีสี่ทุกวันทำงานต้องรีบตื่นเช้าเพราะนุชเข้ายิมปุ๊บนุชกลับบ้านมาก็ค่ำแล้วค่ะทุกคนกว่าจะถึงบ้านหนึ่งทุ่มบางทีสองทุ่มนะคะเอ่ออย่างไวสุดก็หกโมงหกโมงกว่าอย่างเงี้ยนุชต้องมายืนทำกับข้าวมาห่อข้าวไปทำงาน เพื่อที่จะทำงานอีกวันหนึ่งวันนุชต้องรีบอาบน้ำรีบกิน เพื่อที่นุชจะได้นอนสามทุ่มหรือว่าสามทุ่มครึ่งเพื่อที่นุชจะได้มีเวลานอน ถ้านอนน้อยเกินไปก็ไม่ดีอีกนะคะ เพราะมันจะไม่ทำให้เราไม่มีแรงไม่มีกำลังเพราะนุชตอนเนี้ยนุชกำลังออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราอะ เราอะอายุมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็นุชอยากจะหันมาดูแลตัวเองบ้างดูแล เมื่อก่อนนุชเป็นคนที่ปล่อยตัวมากนะคะ ปล่อยตัวแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรักตัวเอง ไม่ค่อยดูแลตัวเองอะแล้วตัวเองก็โทรมขึ้นโทรมขึ้นโทรมขึ้นทุกวันก็ดูแบบ ทั้งโทรมทั้งเหี่ยว ทั้งแก่ทั้งแห้งเป็นยายผอมกุ้งแห้งนั่นแหละค่ะพอเราเริ่มลุกขึ้นมาดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองดีดีขึ้นอ่าอะไรมันก็ดีขึ้นผิวพรรณมันก็ดีขึ้นร่างกายเราดีขึ้นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ ก็ นุชอยากมาทักทายทุกคนนี่นะคะ แล้วก็รอติดตามวิดีโอของนุชต่อๆไปด้วยค่ะนุชจะ มีเวลาจะพยายามอัปเดตวิดีโอนะทุกคนแล้วก็ถ้าช่วงที่นุชกลับไทยอ่ะนุชจะลงวิดีโอทุกวันเลย เพื่อที่จะเป็นความทรงจำดีๆของนุชด้วย แล้วก็ ความทรงจำดีๆของครอบครัวด้วยเนาะแล้วนุชก็โหยหามานานเลยการกลับไทยนุชไม่ได้กลับไทยมาสี่ปีแล้วค่ะ ทุกคนนุชก็อยากจะกลับไปเที่ยวไปกิน ไปอาบแดดไปเล่นน้ำทะเลให้ไปพักผ่อนให้เต็มที่ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากมาเจอกับนุชนะเดี๋ยวนุชจะบอกวันอีกทีนะว่านุชจะไปพัทยาวันไหนมาเจอกันได้นะคะ ที่พัทยาไปแกะไปกินหมูกระทะด้วยกันได้นะ เออใครอยากว่าเจอก็มาเจอกันได้นะนุชไม่ใช่คนที่แบบนุชเป็นคนที่กันเองกันเองมากๆบ้านๆมากๆเลยเด้ออุ้ยดูค่ะ ข้างหลังนะคะตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนไม่ฟังมีความสุขคือข่าวรถบัสกำลังมาแล้ว love love ทุกคนนะคะ จุ๊บๆบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ